สวัสดีครับ TT Unboxing มาเลยครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับเรื่องราวการ Unbox แนะนำสินค้าใหม่ของทาง ที ที Thermaltake ครับ วันนี้ผมเอาเรื่องราวของชุดน้ำครับ ชุด เอ โอ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง ที ที สำหรับสาวกที่ชอบแบบความขาวทำเครื่องแบบ clean clean สีขาวทั้งเครื่อง ผมบอกเลยคุณต้องดูตัวนี้ครับ นี่เลยฮะ ที เอช สองสี่ศูนย์ V ทู ARGB Sync Snow Edition ครับสำหรับชุด ที เอช สองสี่ศูนย์ V ทู นะฮะ ARGB Sync แล้วก็มีคำว่า Snow Edition นั่นก็คือสีขาวนั่นเองอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นั่นแหละ ตัวแพ็กเกจครับเหมือนเดิมนะฮะคงคอนเซปต์ความเป็น ที ที Premium นะครับโทนเทาดำแล้วก็มีรูปสินค้านะฮะตัวนี้เป็น สอง ตอนจริงๆแล้วเนี่ย ที เอช เนี่ยนะฮะ V ทู เนี่ยที่เป็น Snow Edition ออกมามีประมาณ ห้า โมเดลด้วยกัน ก็คือมี หนึ่งสองศูนย์ หนึ่ง ตอน สองสี่ศูนย์ สอง ตอน แล้วก็ สองแปดศูนย์ ที่เป็น สอง ตอนขนาด สิบสี่ เซน สอง ตัว ก็จะเป็น สาม ตอน สามหกศูนย์ แล้วก็ สาม ตอนที่เป็นรุ่นใหญ่ก็คือ สี่สองศูนย์ มี ห้า โมเดล วันนี้ผมหยิบเอาตัว สองสี่ศูนย์ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมในบ้านเรามาแนะนำกันนะฮะ อันนี้คือหน้าตาแพ็กเกจเป็นชื่อรุ่นนะฮะ เป็น ARGB Sync ต่างๆ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียด Specification ต่างๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูกันเลย โอเคครับ ผมแกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ ก็หยิบเอาอุปกรณ์ด้านในทั้งหมดเนี่ยออกมาวางอยู่ตรงหน้าแล้วว่าในแพ็กเกจเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะ หลักๆเลยก็จะมีชุด เอ โอ นะครับที่มีหม้อน้ำสายยางปั๊มอยู่ในเซตเดียวกัน เขาถึงเรียกว่า เอ โอ เพราะมันเป็น all in one นะฮะ ก็จะมีตัวพัดลม ตัวนี้จะเป็น ซี ที Series นะครับ ARGB Snow Edition แล้วก็จะเป็นชุด ชุดการประกอบนะครับ ชุด bundle ด้านในก็จะมีน็อตสกรูสำหรับยึดพัดลม ยึดหม้อน้ำ ยึดบล็อก CPU สายไฟเลี้ยงต่างๆ มีครบ รวมไปถึงซิลิโคนด้วย แล้วก็ขายึดขาล็อกของ CPU ครับนะฮะทั้ง เอ เอ็ม ดี ทั้ง Intel ซึ่งเขามีให้เลือกใช้ได้ทั้ง สอง ค่ายนะครับ ขาก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้วิธีการใส่ยังไงคุณก็ดูจากคู่มือเช็ค part list ได้นะครับผมเริ่มที่ตัวพัดลมก่อนเลย พัดลมเนี่ยเป็น สิบสอง เซน สอง ตัว เป็นซีรีส์ที่ทาง ที ที เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อวางจำหน่าย แล้วก็ในช่วงหลังก็จะใส่ในพวกเคสที่เป็นพวก high-end แล้วก็รวมไปถึงชุด เอ โอ หม้อน้ำต่างๆ ก็จะเป็น ซี ที Series นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพหายห่วงนะครับ ตัวนี้เป็น ARGB แล้วก็ ARGB แน่นอนสามารถ sync กับซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้ ASUS Aura Sync เอ็ม เอส ไอ Mystic Light Gigabyte RGB Fusion ASRock Polychrome แล้วก็จะมี Rubber เพื่อลดเวลาพัดลมหมุนแรงๆอะไรเงี้ยแรงสั่นสะเทือนมันจะได้ไม่ดังแบบวืดอะไรประมาณนี้ ส่วนพวกถุงนะฮะขายึดขาล็อกซ็อกเก็ตต่างๆ ด้านในเขาจะมีระบุชัดเจนว่าน็อตตัวไหนใช้กับขายึดนะฮะบล็อก CPU เวอร์ชันไหน นะครับทีนี้มาดูที่ตัว เอ ไอ โอ นะฮะตัวพระเอกกันบ้างนะฮะถามว่าทำไมถึงเรียกว่า เอ ไอ โอ ก็มันคือ all in one เป็นชุดน้ำปิดนะครับ Liquid Cooling System ที่เป็นแบบระบบปิด ซึ่งในส่วนของ เอ ไอ โอ ก็จะมีตัวหม้อน้ำมีสายยาง rubber นะครับหุ้มด้วยไนลอน แล้วก็มีตัวปั๊มบวกบล็อก CPU ก็จะอยู่ในอันเดียวกันนะครับซึ่งจะเป็นดีไซน์ใหม่ ผมเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับซึ่งจะเป็น new version จะคล้ายๆจอ แอล ซี ดี ที่เป็นตัว Ultra แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น แอล ซี ดี มันจะเป็นกระจกเป็น Mirror เป็น Infinity ด้านในก็จะมีโลโก้ ที ที ตรงกลาง แล้วก็จะมีเรื่องของกระจกที่มันสะท้อนไฟ ARGB ด้านใน มันก็ทำให้ดูแบบดูมีมิติก็จะสวยงามมากขึ้นดีไซน์ใหม่ตรงนี้ ด้านหลังจะเป็นหน้าสัมผัสที่เป็นทองแดงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แน่นอนการออกแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อให้หน้าสัมผัสของตัวตัวระบายความร้อนเนี่ยกับหน้าสัมผัสของ CPU ได้สัมผัสกันแบบเต็มๆ ตรงนี้เป็น copper เป็นทองแดง แล้วก็จะมีร่องสำหรับใส่ขายึดขาล็อกตัว CPU ต่างๆ จริงๆวิธีการไม่ได้ยากเลยครับ สไลด์เข้าครับแบบนี้เลย แค่นี้ครับนะฮะหรือถ้าคุณใช้ เอ เอ็ม ดี คุณก็สามารถเปลี่ยนขานะฮะดึงออกแล้วก็เสียบขาเข้าไปง่ายๆครับแบบนี้นะฮะค่อนข้างสะดวก แล้วก็จะมีสาย ARGB Sync เพราะว่าตรงนี้คุณสามารถปรับสีไฟหน้าจอผ่านซอฟต์แวร์ของทางเมนบอร์ดต่างๆ ได้เลยนะครับส่วนตัวสายยางครับนะฮะความยาวของสายยางเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นแล้ว ตัวนี้จะยาว สี่สิบหกเซนติเมตรหรือ สี่ร้อยหกสิบมิลลิเมตรเป็นสีขาวนะครับเป็นสายยางแล้วก็หุ้มด้วยไนลอนสีขาวสวยงามนะครับปรับองศาปรับทิศทางได้ค่อนข้างสะดวก เวลาคุณจะติดตั้งหม้อน้ำนะฮะด้านบนด้านล่าง ด้านข้าง ด้านหน้าได้หมดนะฮะแล้วก็ความยาวค่อนข้างยาวสำหรับเคสคอ พี ห้า นะฮะเคสที่เป็นตัว ซี ที อี ที่เป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยคุณติดตั้งได้สบายๆ ส่วนตัวหม้อน้ำครับเป็นสีขาวทั้งอันเลยเป็นอลูมิเนียมนะฮะมีฟินระบายความร้อนที่เป็นสีขาว ความหนาของหม้อน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะฮะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของหม้อน้ำดูดีครับ สวยงามเลยสีขาวดู clean clean ครับ ส่วนตัวปั๊มครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัวชุดน้ำ เอ ไอ โอ ที เอช สองสี่ศูนย์ วี ทู ARGB Sync ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขนาด สอง ตอนที่เป็น สองสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นขนาดยอดฮิตขายดีมากๆในบ้านเรา เพราะว่าการใช้งานค่อนข้างครอบคลุมนะฮะสเปคกลางสเปคบนเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย หรือถ้าใครต้องการเรื่องของดีไซน์เรื่องของความสวยงาม วางคอนเซปต์เป็นแบบ Snow Edition หรือ White Edition ต่างๆเนี่ยเพิ่มความขาว power ขาว แรมขาว เมนบอร์ดขาว เคสขาว ชุดน้ำขาวลงตัว ก็ต้องเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ สอง ด้วยของ ที เอช นะครับ มาพร้อมกับพัดลมที่เป็นตัว ซี ที เปลี่ยนสีไฟของบริเวณตัวหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ ก็ sync ได้หมดเลยกับซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดต่างๆ ASUS Aura Sync เอ็ม เอส ไอ Mystic Light Gigabyte อาร์ จี บี Fusion ASRock Polychrome BioStar ดี เจ นี่เป็นไง ครบ sync ได้หมดเลยที่สำคัญคือเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยพัดลมเนี่ยความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ สองพัน อาร์ พี เอ็ม นะฮะตัวปั๊มเนี่ยความเร็วรอบอยู่สูงสุดอยู่ที่ สาม พันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม นะฮะเรื่องของซ็อกเก็ตครับในการติดตั้ง CPU AMD นะฮะ Intel Socket สองศูนย์หกหก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ติดตั้งได้หมดเลย เอ เอ็ม ดี เนี่ย เอ เอ็ม ห้า นะฮะนี่ เอ เอ็ม ห้า ขาจะสูงๆแบบนี้ เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม สาม Plus ติดตั้งได้หมดเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ วันวางจำหน่ายแล้วก็ราคาครับ คุณดูได้ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ วางจำหน่ายเมื่อไหร่นี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ